สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะทางคงเรียนมาเล่นเกม Dead by Daylight นะฮะแป๊บนึงเดี๋ยวตอนนี้คือเราอยู่หอตทิพย์นะ โอเค มาละ ผมเป็นฆาตกรนะฮะ โอ้ให้มันแหลกๆช่างเถอะ มาได้ค่าสะใจแล้วโอ้โห อะ ผมมือใหม่นะครับ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ นี่ล็อกเลย มือเหมือนยังหัดเล่นนะฮะ มือหัดเล่น เฮ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ เออ นะครับ เออ พังเหรอ หือ พังเหรอ ไม่พังหรอกมั้ง อย่าว่าผมกากพอดีผมไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมเดบายนะฮะ โอ้ อะไร เสียงอะไร อะไรอ่ะ ฮะ ไม่มีอ่ะ เอ๊ะ ออกไปเลยครับ แล้วดิ เออ หนึ่ง ไฟมันกลัวมาสาดอ่ะ เออ อ้าว อะไร โอ้โห ชัดเจน มันอยู่แถวๆตรงนู้นครับ เห็นแล้วครับ ได้ละสะใจครับครับ อะไร ได้ละคนสะใจตอนนี้เรียนเครียดอยู่ ตอนนี้เรียนเครียดอยู่ครับ อืม รู้สึก พังเหรอ พังเหรอ หรือว่าซ่อมเสร็จไปแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้หรือเปล่าว่าตรงนี้มันคือทางออกนี่ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว ใครก็รู้วิธีการเลือกตัวละครของของไอ้นี่ช่วยคำ ช่วยคอมเมนต์บอกคำล่าง description ด้วยนะคะ มันอาจจะแหลกนิดนึงครับ เนี่ยคน ไม่ โอ้ หาคนยังไม่เจอสักคนอะ เออ อะไรพังอะไรพัง โอ้คนแม่งจะไปซ่อมตรงไหนก็ไปซ่อมสักที่หนึ่งดิ เข้าใจไหมว่าคนเล่นมันแหลกอ่ะเออ เอออยู่ใกล้เลย โอ้เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยนี่โอ้เอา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 วิ่งเร็ว อยู่ไหนอะ อ๋อ อะไรวะโอ้เมื่อกี้เจอคนแล้วอ่ะโอ้เกือบแล้วอ่ะ มาไล่นี่ อยู่ไหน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  อยู่ไหนอะแม่งอะหายอะ อ้าว จะซ่อมพังกันเยอะชิบเป่ง มันเหนื่อยคนเล่นอะเข้าใจปะ โอ้โห มาเข้าใจแล้วว่ามันเหนื่อยคนเล่นอะ ว้ายว้ายมาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นั่นไงนั่นไงไม่ปล่อยให้หนีรอดไปหรอก อะไรกันโอ้โหโอ้โหไม่ปล่อยให้หนีไปหรอก เป้งจบ มา อย่าดิ้นน้องน้องอย่าดิ้นอย่าดิ้น เฮ้ยอย่าดิ้นดิขอร้องอย่าดิ้น เฮ้ย อย่าดิ้นเลย โอ้ยออกเหรอดิ้นหลุดได้ อะไรกัน อยู่ไหนโอ้โหอยู่นั่นได้ตาหนูตามไปทุกที่ อะไรกัน พี่เอกกระเป๋า โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีอ่ะ โอ้โห โอ้โห อ้าว อ้าวอยู่ไหน โอ้เมื่อกี้เกือบเมื่อกี้ทำได้แล้วอ่ะโอ้ โหเสียดาย อ่ะ exit โดนออกเหรอ ขอมันเหนื่อยคนเล่นอ่ะ เฮ้ย มันเหนื่อยคนเล่นเข้าใจไหม อ้าว อ๋อไม่คิวตัวเอง อ๋อ ป้องกันไว้ป้องกันป้องกันนี้ไว้ ดนตรีมันมาแต่มาผมไม่รู้ว่ามันอยู่แถวไหน นี่คือมันประตูครับแต่ผมจะป้องกันไม่ให้มันหนีออกไปฮะ อะ อยู่ในนี้เปล่า ไม่อยู่อ่ะ โอ้ ไม่อยู่ผมมายิ ตีไม่ ไปหากันครับ รู้สึกว่าได้ยินเสียงแล้วไม่รู้ เดี๋ยวรอให้มันพังอะ อยู่ในนี้หรือเปล่านะ ไม่อยู่อีก อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ แม่งเอ้ยมันโจมตียากอะตัวเนี้ย อ้าว อ้าวเฮ้ยชนะได้ไง เออ เดี๋ยวต่อไปจะลองเป็นมนุษย์บ้างครับ อีกสิบฮะ นี่ครับ อะไรอ่ะ เอ้ยจะเป็นมนุษย์ โคมันจะเป็นมนุษย์อ่ะ เข้าใจปะ โคมันจะเป็นมนุษย์ เออ ดูแล้ว จอยล็อบบี้ จอยล็อบบี้เลย เอา รอครับ เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ละ จอยล็อบบี้ จอยล็อบบี้ครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอไปเปิด เอ้ย จอยล็อบบี้ตลอด เดี๋ยวขอไปเปิดไฟก่อน ทำไมยังไม่มีคนเข้าอีก เขาจองล็อบบี้ไปแล้วนะ เร็วสิ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ